ปลอมแปลงเอกสารร้ายแรงกว่าที่คิดนะคะ เตือนก่อนที่คุณจะพลาดแล้วก็หลงกลให้กับเซลล์ที่กำลังจะปลอมแปลงเอกสารให้คุณค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามีลูกค้าเนี่ยทักมาถามพี่หน่อยว่าไปยื่นกู้ซื้อรถเต็นท์หนึ่งมา แล้วทีเนี้ยเอกสารอ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เซลล์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้ เดี๋ยวจะทำให้ให้มันสวยกว่านี้นะคะ ลูกค้าก็บอกว่าโอเค ในเมื่อเซลล์จะทำให้แล้วอ่ามันผ่านเขาก็โอเคที่จะให้เซลล์ทำนะคะ สุดท้ายพอส่งเข้าไปแบงก์ตรวจสอบ ปรากฏว่าแบงก์เห็นว่าเอกสารมีพิรุธก็เลยส่งเข้า fraud นะคะ fraud risk นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอ่าหน่วยกลางนะคะ ที่เอาไว้ตรวจสอบพวกในเอกสารพวกนี้แหละ แล้วซึ่งพอแบงก์ส่งเข้าไปเนี่ย ประเด็นก็คือไปเจอจริงๆ โป๊ะว่าเอกสารชุดนี้มีการปลอมแปลงขึ้นมานะคะ ทีนี้ความซวยเกิดที่ลูกค้าค่ะ Finance reject case หรือปฏิเสธเคสทันที เพราะมองว่านั่นคือการปลอมแปลงเอกสารคุณไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการยื่นกู้ และถามว่าแก้ยังไงบอกเลยแก้ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณสมรู้ร่วมคิดกับเซลล์ยินยอมให้เซลล์เป็นคนทำนะคะ จะไม่สามารถแก้ได้ และผลร้ายแรงก็คือ คุณจะไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินนะคะ กับทางธนาคารใด ๆ ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ fraud แค่ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง เพราะธนาคารเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบ ถ้าเขาเอ๊ะหรือสงสัยเขาจะส่งไปที่สำนักงานนะคะของ Fraud Risk นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่จะทำให้การตรวจเอกสารเข้มข้นมากขึ้น และถ้ามันมีจุดที่มันสงสัยและมันตรวจพบจริง ๆ รับรองค่ะ คุณจะหมดสิทธิ์การกู้ทางการเงิน เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ ก่อนจะยื่นกู้ไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้ว แต่พี่หน่อยออกมาเตือนด้วยความหวังดี และไม่อยากให้คุณถูกหลอกหรือตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เหมือนลูกค้ารายนี้ที่โทรมาปรึกษาพี่หน่อย ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยด้วยนะคะ